สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับสู่ช่อง Pim Diary ช่องของคนรักต้นไม้นะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาอัปเดต ชิ้นบอนนะคะที่ปิ่มได้ซื้อจาก Shopee นะคะ แล้วก็ได้แยกลงปลูก ดินก้ามปูนะคะ ซึ่งตอนลงปลูกนะคะ บางต้นนะคะก็จะมีแค่ชิ้นบอนแต่มีรากแล้วนะคะ พอปิ่มได้นำลงปลูกดินใบก้ามปูหมักนะคะ เหมือนเขาจะโตเร็วมากเลยค่ะ ที่เห็นทั้งหมดนี้นะคะ คือปิ่มเลี้ยงในตู้บอนสีนะคะ อบความชื้นให้เขา ดูสิคะ ก็โตเร็วนะคะ ที่สั่งมาก็จะเป็น หัวอีเหนาแล้วก็หัว ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ แต่ว่าตอนนี้ปิ่มก็ยังดูไม่ออกนะคะว่า ลูกไม้ป่าก้านดำจะเป็นนกกระทาหรือเปล่า ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าปิ่มสั่งมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็นครูนะคะ เป็นชิ้นผ่าที่หัดทำครั้งแรกนะคะ ซึ่งจะเป็นอะไรนะคะ จะเป็นนกกระทาหรือจะเป็นอีเหนาหรือจะเป็นลูกไม้ป่าก้านดำก็ภูมิใจนะคะ เพราะว่าเราได้ทำสำเร็จแล้วนะคะ นี่นะคะคือต้นยอดมงกุฎนะคะ แล้วก็มี ต้นต่างๆ เช่นเจ้ากรุงเดนมาร์ก มีหนุมานอมพลับพลานะคะ สวยมากเลย เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ปิ่มจะพาเพื่อนๆชมบอนสีของปิ่มด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็น สีปราดนะคะ เป็นบอนเก่าโบราณ นี่เป็นนพเก้านะคะเพื่อนๆ นพเก้าด่างสวยมากเลยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นพระนครใบฮาร์มนะคะ สวยมากๆ เป็นลูกรักของปิ่มเลยนะคะ ตามปิ่มมาดูต้น เล็กๆกันบ้างนะคะ ที่ปิ่มใส่ตู้อบอีกตู้หนึ่งนะคะ เห็นไหมคะจำได้ไหมเอ่ยผีเสื้อสมุทรตัวนี้จะเป็นนางสวาหะนะคะ ใน วรรณคดีก็จะเป็นแม่ของหนุมานนะคะ ตัวนี้เป็น ไกรทองประเสริฐนะคะ สีชมพูสวยนะคะ ตัวนี้ไม้เก่าโบราณ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูเนี่ยค่ะต้นเล็กๆเป็นหลวงราชเสน่หานะคะ ลายจุดๆนี่เป็นไก่เดชา ไม่ใช่สิไก่ราชาวดีนะคะ หงสุวรรณค่ะ แล้วก็ตัวนี้น้องล่าสุด อันนี้เพชรจรัสแสงนะคะ ข้างๆกันที่ปิ่มจับเมื่อกี้จะเป็นมนต์สวรรค์นะคะ นี่เป็นมนต์สวรรค์นะ สวยมากเลยนะคะ เป็นน้องเล็กล่าสุดเลยนะคะ ของบ้าน แล้วก็นางไหมค่ะ ตัวนี้จะเป็นขุนศรีคชคงนะคะ บอนเก่าโบราณมากๆเลย ลายเขาจะเหมือนฮกหลงนะคะ ก็แต่เขาจะมีจุดสังเกตซึ่งคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ ปิ่มก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเอ่อเจ้าจักรพรรดินะคะ แต่ว่าไม่ด่างนะคะ เขายังโตไม่เต็มที่ สียังกัดไม่เต็มที่นะคะ ตัวนี้เป็นเทพอักษรานะคะ ก็ยังไม่กัดสีเหมือนกัน ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนน่าจะชื่นชอบมัคควาลังสรรค์ค่ะ นี่หงสุวรรณนะคะ พื้นขาวจุดแดงขอบเขียวนะคะ ก็พามาเพื่อนๆมาชมเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับบอนสี ตัวนี้เป็นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ พี่ปิ่มก็มีอยู่ต้นหนึ่งกับเขานะคะ ก็คือยังไม่ได้ตัดลงชำเลยนะคะ ตัวนี้ก็ต้นโปรดเหมือนกันค่ะ ต้นนี้นะคะ เป็นแก้วสารพัดนึกนะคะ ยิ่งเลี้ยงใบเขาจะยิ่งใหญ่นะคะ พอเขาอยู่รวมกันแล้วคือแบบดูดีสวยงามมากเลยนะคะ แก้วสารพัดนึกนะคะ แล้วก็มีมีลูกๆมีหน่อเยอะเลยนะคะ ปิ๋มจะใช้น้ำหมักจุลินทรีย์นะคะ ผสมน้ำลดทุกอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละสองครั้ง ส่วนนี้เป็นเออเสน่ห์จันทร์นะคะ แต่ปิ่มก็ไม่ทราบนะคะ ว่าเขาเป็นเสน่ห์จันทร์ชนิดไหนนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ก้านแดงหรือว่าโกเมนก็ไม่ทราบเพื่อนๆทราบแล้ว ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นขุนคล้าขุนแผนนะคะ ก็ตอนแรกมาจะไม่รอดแล้วค่ะ เลี้ยงไม่เป็น ไม่เคยเลี้ยงไม้ใบหลายปีแล้วนะคะ ต้นนี้ก็ สองสาม ปีแล้วค่ะ อันนี้เป็นเอ่อ Black Magic นะคะ ซึ่งไม่ Magic ไม่ Black เลยนะคะ เพราะว่าปิ่มเลี้ยงไม่ได้โดนแดดมาก เพิ่งจะมาเอาเขาโดนแดดไม่นานนี้เองนะคะ ก็เริ่มดำๆมาบ้างแล้ว ก็ใบเขาก็ค่อนข้างสวยแล้วเขาเลี้ยงง่ายนะคะ คือตอนแรกเนี่ยหนอนกินใบเกลี้ยงเลยนะคะ พอเขาฟื้นตัวเขาก็เกิดใบใหม่ขึ้นมา ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พาเพื่อนๆมาอัปเดตต้นไม้ที่ผ่าชิ้นนะคะ คือถ้าเขามีใบแล้วก็มีรากแล้วสามารถลงน้ำปลูกดินหมักได้เลยนะคะ จะเป็นใบหมักก้ามปู ใบไผ่ ใบมะขามก็ได้หมดนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาจะโตเร็วถ้าเรายิ่งอบเขาด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่ติดตามรับชมจนจบคลิปหน้าก็จะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ